ฉันอยากรู้อะว่าฉันโง่มานานแค่ไหนแล้ว
นี่เธอจะพรวดพลาดเข้ามาแบบนี้ไม่ได้นะ ถ้าคุณลงเขามีแขกอยู่เธอจะว่ายังไง อย่าคิดว่าตัวเองมีอภิสิทธิ์เหนือคนอื่นนะ
เขาไปไหน
ประชุม
มีคนโทรไปตามฉัน มีเรื่องอะไรกัน
คุณเป็นภรรยาคุณอุลงเหรอคะ
ใช่
แล้วทำไมไม่มีใครบอกฉันเลยอะ
คุณรงเขาสั่งไว้น่ะ
ทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรอะ
รงเขาเล่าให้ฉันฟังตั้งแต่ก่อนที่จะแต่งงาน เขาบอกว่าเธอน่ะ น่าสงสาร บ้านก็ไม่ค่อยมีตังค์ ฉันฟังแล้วก็ เห็นใจเธอนะ
คุณแต่งงานกันนานหรือยัง
สำคัญด้วยเหรอ
ฉันอยากรู้อะว่าฉันโง่มานานแค่ไหนแล้ว
ผมต้องขอโทษนะครับ พอดีผมต้อง ไปธุระจริงๆ
ไม่เป็นไรค่ะ แค่คุณมาช่วยฉัน ฉันก็ขอบคุณคุณมากแล้วนะคะ
ฝากด้วยนะ
แกไปงานแต่งใครมา
ฉันไปงานแต่งเพื่อนฉันมา แต่ว่าแกคงไม่รู้จักหรอก
เธอไม่ต้องห่วงนะ ฉันไม่ใช่พวกเมียหลวงใจแคบที่ไม่ยอมเข้าใจอะไรง่ายๆส่วนเธอ ก็คงไม่ใช่พวกเมียน้อยที่จะมาคอยตามราวีอะไรฉัน ถ้าเราต่างคนต่างอยู่ ก็ happy together ฉันบอกแล้วไงว่าฉันเข้าใจ สังคมสมัยนี้ ไม่มีเงินมันอยู่ไม่ได้ ทุกคนก็ต้องดิ้นรนกันทั้งนั้น อะไรที่ฉันพอจะแสดงความมีน้ำใจได้ ฉันก็อยากจะช่วย
ขอบคุณนะคะ แต่คุณจะช่วยฉันได้มากกว่านี้ถ้าคุณบอกความจริงมาตั้งแต่แรกอะ
นี่เธอ เธอต้องรู้ตัวก่อนนะ ว่าคนอย่างเธอเนี่ยไม่ได้มีทางเลือกอะไรมาก ผู้ชายโง่ๆจนๆเธอก็คงไม่เอา เพราะมันไม่ได้ทำให้ชีวิตเธอดีขึ้น แต่ถ้าเธออยากได้เศรษฐีพันล้าน เธอก็ต้องยอมรับ ว่าเขาคงไม่เอาผู้หญิงที่ไม่มีอะไรเลยอย่างเธอมาเชิดหน้าชูตาเป็นเมีย การที่เธอเจอรงแล้วก็เมียหลวงที่ใจกว้างอย่างฉันเนี่ย ถือว่าเธอโชคดีมากแล้วนะ
ฉันว่าคุณเข้าใจอะไรผิดแล้วล่ะค่ะ ใช่ ฉันจน แต่ฉันก็ไม่ได้มาขอใครกินคุณไม่ต้องสงสารแล้วโยนของเหลือๆมาให้หรอก
ถ้าไม่อยากได้ของเหลือ แล้วเธออยากได้อะไร นี่เธอก็ได้มากเกินกว่าที่คนอย่างเธอควรจะได้รับแล้วนะ หรือเธออยากได้เงิน
เก็บความหวังดีของคุณเอาไว้เถอะค่ะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็เมียน้อยคุณนะสิคะ มาโวยวายอะไรก็ไม่รู้ ฉันอุตส่าห์พูดดีด้วยแล้วแท้ๆ
จะมีวัน ของฉันหรือเปล่าตอบฉันสักคำได้ไหม